อ่ะมาดูกันนะครับผมในส่วนของ Gareth Bale ร่างนี้นะครับผมจะอายุเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด ปี น้ำหนัก แปดสิบสอง ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ถนัดเท้าซ้ายสองเท้าเนี่ยจะเป็น high นะครับผมก็สามารถยืนปีกซ้ายแล้วก็ยืนปีกขวาได้ร่างนี้จะเน้นการครองบอลความเร็วแล้วก็จบสกอร์นะครับผมสำหรับร่างนี้ส่วนร่างนี้สไตล์จะเป็น Progressive Winger ครับผมก็ยืนปีกจ๋าๆเลยนะครับผมตำแหน่งที่ยืนได้จะมีกองหน้าปีกซ้ายปีกขวาตำแหน่งที่เพิ่มได้เนี่ยจะมีกองกลาง เอส เอส แล้วก็ปีกต่ำทั้งสองข้างนะครับผมตำแหน่งที่ควรเพิ่มเนี่ยผมแนะนำให้เพิ่มปีกต่ำไม่ก็ เอส เอส นะครับผมถ้าหากใครอยากจะเพิ่มปีกซ้ายเนี่ยไม่จำเป็นต้องเพิ่มก็ได้นะครับสกิลเนี่ยจะมีนะครับผมในส่วนของจบสกอร์ท่ายากตีลังกายิง Dipping Shot เป็นยิงมุด First Time Shot เป็นยิงจังหวะแรก Knuckle Shot เป็นยิงสายแล้ว Long Shooting เป็นส่องไกลแล้วก็มี Outside Curler เป็นไซก้อยสกิลนี้จะได้ทั้งยิงได้ทั้งจ่ายครับผม Pinpoint Crossing เป็นสกิลเปิดบอลริมเส้นคอสบอลริมเส้น ถ้าใครเลือกยืนนะครับผมในส่วนของปีกซ้ายก็สามารถเปิดบอลริมเส้นได้ แล้วก็มีสับขาลอก super sub นะครับผมเป็นสกิลที่เล่นครึ่งหลังจะเก่งขึ้นนะครับผมส่วนสกิลสุดท้ายจะเป็นสกิลพิเศษครับผมเป็นสกิลที่ช่วยในการจบสกอร์ได้คมขึ้น Phenomenal Finishing ครับผมเนาะอ่าก็ถือโอเคอยู่นะครับผมแต่ถ้าอยากจะให้ดีเนี่ยผมอยากจะให้ Gareth Bale มี Edge Crossing เหมือนเดิม หรือไม่ก็มี บิดเคอร์เรอร์นะครับผมสำหรับ skill พิเศษแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมพี่โคเขาให้มาแล้วก็ต้องเล่นนะครับผมเนาะมาดู skill ที่ควรเพิ่มเนี่ยผมจะขึ้นให้กลางจอเลยว่านักเตะคนนี้ต้องเพิ่ม skill อะไรเข้าไปบ้างที่ขาดขาดเลยที่ผมดูนะก็จะมี double touch sole control นะครับผมที่ควรเพิ่มหรือ Marseille Turn เป็นเมื่อตัวกลับหลังถ้าหากใครชอบนะครับผมเนาะ มาดูกันนะค่าพลังนักเตะนะครับผมนักเตะเนี่ย boost ประจำตัวเนี่ยจะเป็น boost ใหม่เลยนะครับผมจะเป็นของสเต็งนะครับผมถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะอ่ามันจะบวก speed ปลายนะครับผมยิงแรงจ้ำแล้วก็แข็งแกร่งบอกเลยว่าเบลร่างนี้นะครับผมสามารถเบียดกับคู่แข่งได้นะเพราะว่าตัวใหญ่ค่าแข็งแกร่งก็เยอะนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาอัพนะครับผม boost ที่ผมจะแนะนำเนี่ยของเพิ่มเติมเนี่ยจะมี speed ต้น ball carrying มีฟรีคิกแล้วก็มีในส่วนของอันนี้ที่ผมจะพูดถึงแล้วก็จะแนะนำมีอะไรอีกมี shooting มี striker แล้วก็มีเทคนิคนะครับผมถ้าใครสุ่มได้อันไหนก็สามารถเลือกเล่นอันนั้นได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแบบแรกเป็นของ speed เนาะที่ผมจะพูดถึงเรากด auto ไปครับ auto เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับผมสำหรับ Gareth Bale ร่างนี้ก็ boost ในส่วนของอันนี้นะครับผมเป็น boost ที่เน้นความเร็วแน่นอนครับผมเราต้องเน้นความเร็วสำหรับ boost อันนี้การปรับนะครับผมเราจะลด passing ออกไปหมดเลย defending เนี่ยเอาออกไปครับแล้วเราจะเพิ่ม shooting ให้เป็นหกครับเราจะเอาความโค้งเนาะครับผมให้เหลือสิบเพิ่มนะครับผมในส่วนของแข็งแกร่งให้เป็นสี่ครับผมเราจะเอาค่าแข็งแกร่งเก้าสิบนะครับผมเผื่อได้วิ่งเบียดกับคู่แข่งมันเหลืออยู่สี่ point ลงรองเท้าครับผมเป็นเก้าค่าพลังจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกยังไม่ได้รวม boost โค้ดนะครับผมมาดูค่าพลังไส้ในครับผมความเร็วเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแล้วก็เก้าสิบห้ายิงแรงครับผมเป็นเก้าสิบเจ็ดแข็งแกร่งเก้าสิบ balance ก็เก้าสิบจบสกอร์เป็นเก้าสิบเอ็ดแต่เสียดายนะครับผมที่ค่าความโค้งไม่เป็นเก้าสิบแต่แปดสิบแปดเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะค่าการครองบอลครับผมยังครองบอลได้นะเก้าสิบสาม เก้าสิบแปดแล้วก็เก้าสิบสี่โค้ชนะครับผมตามจริงเนี่ยสามารถทำตันหนึ่งร้อยเจ็ดได้นะครับผมแต่จะมีบางคนนะที่สามารถทำค่าพลังโดยรวมเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดเห็นไหมคนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะวงกลมให้แล้วกันนะครับผมว่าคนไหนสามารถทำค่าพลังตันหนึ่งร้อยเจ็ดได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะวงกลมให้จากด้านล่างโอเคมาดูด้านบนครับโอเคนะครับผมก็ถ้าหากใครนะครับผมอยากได้ความโค้งเก้าสิบเนี่ยก็สามารถปรับได้นะครับผมการปรับเนี่ยเราก็จะลดในส่วนของแข็งแกร่งออกไปหมดเลยครับเพิ่มนะครับผมในส่วนของ shooting ให้เป็นเก้าให้เป็นแปดครับผมขออภัยค่าพลังก็จะได้ตามนี้เลยนะครับผมส่วนหนึ่งร้อยเจ็ดเนี่ยก็ตามเดิมเลยสำหรับโค้ดนะครับ โอเคนะครับผมต่อมานะครับผมจะเป็นของ ball carrying นะครับผมถ้าใครสุ่มได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเรียงไปเลยนะครับผม ball carrying ตามจริงแบบนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับผมแต่ผมอยากจะปรับให้มันโอเคกว่านี้นะครับผมผมอยากจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้เป็น เก้าสิบ นะครับผมการปรับลดไปเลยครับผมสำหรับ speed หนึ่งร้อย นะครับผม จะเหลืออยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะสำหรับ speed นะครับผมเราจะเพิ่มนะครับผมในส่วนของ pass ให้เป็นสอง pass นะครับผมลดนะครับผมในส่วนของ dribbling ให้เป็น เก้า เราจะเพิ่มแข็งแกร่งให้เป็น สี่ ครับ โอเคนะครับผมสายนี้เราก็จะได้ speed อยู่ที่ เก้าสิบเก้า ถ้าใช้โค้ดนะครับผมจะเป็นอยู่ที่ หนึ่งร้อย ค่าการครองบอลก็โอเคครับผม เก้าสิบสาม เก้าสิบแปด เก้าสิบสาม จับสกอร์กับความโค้งก็ดูโอเคนะครับ เก้าสิบสาม แล้วก็ เก้าสิบ ค่าแข็งแกร่งมี เก้าสิบ กับ balance เป็น เก้าสิบ นะครับผมสายนี้ก็สามารถเลือกเล่นได้เลยนะครับผมโค้ดเนี่ย ถ้าจะให้คุมเนาะจะเป็นโค้ดที่บวก speed นะครับผม speed ปลายนะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย สวยๆเลยสำหรับค่าพลังนะครับผมแต่ถ้าใครอยากได้ speed ต้นเป็น เก้าสิบห้า นะครับผมก็สามารถเล่นโค้ดที่บวก speed ต้นได้ แล้วนะครับผมค่าพลังจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด เดี๋ยวผมจะวงกลมให้นะครับผมว่าโค้ชคนไหนสามารถทำค่าพลังตัน หนึ่งร้อยเจ็ด ได้ครับ โอเคครับผมมาดูด้านบนครับ โอเคนะครับผมแต่นะครับผมถ้าใครอยากจะได้ dribbling นะครับผมเป็น หนึ่งร้อย สามารถปรับได้เพราะว่า boost ของ ball carrying ก็เป็น boost ที่เน้นการครองบอลเหมือนกันนะครับผมการปรับเนี่ยเราลด passing ออกให้เหลือ หนึ่ง ครับ แข็งแกร่งจะเหลือ สี่ เหมือนเดิมครับผมเราจะลดในส่วนของรองเท้าให้เหลือ สี่ แล้วนะครับผมเราจะมาเพิ่ม dribbling ให้เป็น สิบเอ็ด ครับ สิบเอ็ด ชึบอ่ะเหลืออยู่สาม point ลง speed ต้นครับ ค่าพลังนะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก ครับผม อ่าส่วนไส้ในนะครับผมความเร็วเนี่ยจะเป็น เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า นะครับผมทั้งสองค่าเลยนะ speed ต้น speed ปลายยิงแรงจะอยู่ที่ เก้าสิบสอง แข็งแกร่งคงมีอยู่นะเป็น เก้าสิบ balance เก้าสิบเอ็ด ความโค้งกับจบสกอร์เนี่ยถือโอเคนะสวยเลยสำหรับใครเลือกเล่น ball carrying สามารถอัพแบบนี้ได้เลยค่าครองบอลสูงด้วยครับผม เก้าสิบห้า หนึ่งร้อย แล้วก็ เก้าสิบห้า นะครับผมส่วนโค้ชเนี่ยค่าพลังมันไม่ตัด หนึ่งร้อยเจ็ด นะ มันอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก ครับผมสำหรับสายนี้สายเนี่ยเป็นสายที่ผมเล่นอยู่นะปัจจุบันนะครับผมเป็นสายที่ท่านผู้ชมเห็น ต้นคลิปเลยเป็นคลิปของรีวิวนะครับผมสายเนี่ยผมเล่นอยู่นะครับผมเพราะว่าผมสุ่มได้ ball carrying นะครับผมเนาะ อ่ะมาดูสายต่อไปครับผมสายต่อไปเนี่ยจะเป็นของ ตัวนี้นะครับผม อันนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับผมกด auto แม่สีต้องบอกว่าอัพตามผมเนี่ยครับผมสำหรับสาย ball carrying เนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับค่าพลังความเร็วเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าเร็วมาก แต่ก็มีความเร็ว เก้าหก เก้าสี่ เพราะว่า Gareth Bale เนี่ยตัวเขาใหญ่นะครับผมการวิ่งเนี่ยมันจะดูโยงๆมันจะดูช้าๆนะครับผมแต่มีความแข็งแกร่งของร่างกายก็พยายามเบียดคู่แข่งไปด้วยนะครับผมแล้วก็วิ่งไปด้วยนะครับผมเนาะอ่าการเข้าบอลก็ถือว่าโอเคครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบหก แล้วก็ เก้าสิบห้าจบสกอร์กับความโค้งโอเค สามารถอัพแบบนี้ได้เลย balance กับแข็งแกร่งก็เป็น เก้าสิบ ครับผมแต่ยิงแรงเนี่ยอาจจะเป็น เก้าสิบสอง เนาะก็ไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่ก็สามารถเล่นได้ครับต่อมานะครับผมสายต่อมาจะเป็นของฟรีคิกฟรีคิกเนี่ยเอาตรงๆนะครับผมแบบเนี้ยสามารถเล่นได้นะครับผมปรับตามแบบเดิมเลยครับผมแต่ถ้าใครอยากจะลดนะครับผมในส่วนของค่าจบสกอร์หรือว่าค่าความโค้งเนี่ยมัน เก้าสิบเอ็ด นะเอา เก้าสิบ เนี่ยจะถือว่าสวยกว่าอ้าวก็ลดได้ครับผมแล้วเรามาเพิ่มนะครับผมในส่วนของ speed ต้นก็ได้เช่นกันหรือว่า speed ปลายให้มันยิงแรงขึ้นนะครับผมอ่าแบบนี้ก็สามารถเล่นได้อ่าเดี๋ยวผมเอาโค้ดออกก่อนนะค่าพลังก็จะดูสวยงามสำหรับฟรีคิกนะครับผมเนาะก็เลือกอัพได้เลยนะครับผมถ้าใครสุ่มได้ฟรีคิกนะครับผมต่อมานะครับผมถ้าใครสุ่มได้ crossing ครับผม crossing เนี่ยเอาตรงๆสามารถเล่นได้นะครับผมเนี่ยก็สามารถเล่นได้เลยเหมือนกันนะมันก็ไม่ได้แย่ครับผมค่าครองบอลค่าความเร็วก็ถือว่าโอเคเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากสำหรับฟรีคิกกับ crossing สามารถเล่นได้เลยนะครับผมส่วนค่าพลังเนี่ยก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกไม่หนึ่งร้อยเจ็ดครับก็ชอบแบบไหนหรือว่าสุ่มได้อันไหนนะครับผมก็สามารถเลือกเล่นได้เลยเพราะว่าถ้าใครเลือกสุ่มเนี่ยมันจะไม่ได้บูที่ต้องการนะครับผมก็เล่นได้เลยเพราะว่าผมเลือกให้หลายทางผมมีให้เลือกอัพหลายทางนะครับผมต่อมานะครับผมถ้าใครสุ่มได้ในส่วนของ passing passing เนี่ยผมอยากจะเน้นค่าจ่ายบอลให้เป็นสีเขียวนะครับผมแต่ค่าพลังด้านอื่นเนี่ยอาจจะลดนะครับผมถ้าใครจะเอาไปยืนปีกซ้ายนะครับผมเอาไปยืนเปิดบอลก็สามารถเลือกอัพสายนี้หรือว่าเลือกเล่นสาย passing ได้เลยนะครับผมการปรับนะครับผมเราจะลด passing ครับผมอ่ะผู้ผิดก็ขออภัยลด shooting ครับผมให้เหลือห้า passing เนี่ยเราต้องเพิ่มเป็นเก้านะแต่ตอนนี้ยังเพิ่มไม่ได้ครับผมลด dribbling ให้เป็นเก้าครับทีนี้นะครับผมเราจะเพิ่ม passing ให้เป็นเก้ามันยังเพิ่มไม่ได้ครับผมลดนะครับผมในส่วนของแข็งแกร่งออกไปเลยรองเท้าเนี่ยจะเหลือห้าเหมือนเดิม speed ต้นก็จะเป็นสิบเพิ่ม passing ไปเลยครับค่าพลังจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกครับผมใช้โค้ดเนี่ยก็เป็นหนึ่งร้อยหกนะ boost โค้ดไม่เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดครับผมสายนี้จะเป็นสายที่เน้นยืนปีกซ้ายครับผมเน้นการจ่ายบอลเน้นการอ่า cross บอลเข้ามาให้กองหน้าเรานะครับผมหรือจะยืนหน้าก็ได้นะเพราะว่าก็เน้นการจ่ายบอลเหมือนกันครับผมหรือว่าจะเน้นยิงก็ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับสายนี้ค่าความเร็วก็ไม่ได้แย่ครับผมเก้าห้า เก้าห้ายิงแรงค่าแข็งแกร่งเนี่ยอาจจะไม่เก้าสิบแต่ก็ยังสวยอยู่เป็นแปดสิบหกสีเขียวแบบสวยๆนะครับผมค่าความโค้งเนี่ยอาจจะน้อยเนาะเป็นแปดสิบเจ็ดครับผมจบสกอร์เนี่ยเป็นเก้า สิบ ค่าการจ่ายบอล rotate pass แปดสิบ low pass แปดสิบสอง ค่าการครองบอลก็ถือโอเคไม่ได้แย่มากครับผม เก้าสิบสอง เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ เก้าสิบสาม สายนี้อย่าลืมนะครับผมถ้าใครจะเอาไปเล่นปีกซ้ายสามารถเลือกอัพสายนี้ได้นะครับผมหรือใครสุ่มได้ boost passing เนี่ยก็สามารถเลือกอัพแบบนี้ได้เลยนะครับผมเนาะอ่ะมาดูสายต่อไปครับผมสายต่อไปนี่จะเป็นสายอ่า shooting ครับผมถ้าใครสุ่มได้ shooting เนาะอ่ะการปรับนะครับผม passing ครับผมเราจะเหลือหนึ่งครับผมอ่าเพิ่ม shooting ให้เป็นแปดครับผมแปดชึบจะเหลืออยู่แปด point ลง dribbling ให้เป็นสิบครับเหลือห้า point ครับผมลงรองเท้าครับผมให้เป็นหก สาม point ลงที่แข็งแกร่งครับผมค่าพลังจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกครับผมบวกโค้ดก็เป็นหนึ่งร้อยหกไม่เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดครับอ่าโอเคหนึ่งร้อยหกครับผมไม่หนึ่งร้อยเจ็ดนะส่วนค่าพลังไส้ในครับผมความเร็วถือว่าโอเคครับผมเก้าห้า เก้าหกยิงแรงแล้วก็แข็งแกร่งเป็นเก้าสิบสำหรับสายนี้เพราะว่า boost shooting อ่ะมันจะมีบวกแข็งแกร่งมาหนึ่งเม็ดหรือว่าบวกหนึ่งครับผมแล้วก็ค่าการครองบอลก็ถือว่าโอเคครับผมเก้าสาม เก้าแปดแล้วก็เก้าห้าค่าจ่ายบอลเจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็เจ็ดสิบสามจบสกอร์ไม่ต้องห่วงครับผมเจ็ดสิบสี่แล้วก็มีความโค้งแถมมาให้ด้วยเป็นเก้าสิบถ้าใครสุ่มได้ shooting หรือว่าเล่นสาย shooting ก็สามารถอัพแบบผมได้เลยนะครับต่อมานะครับผมถ้าใครสุ่มได้ striker ครับผม striker เนี่ยเอาตรงๆนะครับผมสามารถเล่นได้เหมือนกันนะแล้วก็ดีด้วยการปรับลด passing ออกไปเลยจบสกอร์เนี่ยยังคงเป็นแปดครับผม dribbling ก็เป็นสิบแล้วก็ค่านะครับผมอ่า speed ต้นก็เป็นสิบรองเท้าก็เป็นหกเหมือนเดิมเราแค่เพิ่มแข็งแกร่งครับผมให้เป็นเก้าสิบค่าพลังก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกบวกโค้ดก็ยังเป็นหนึ่งร้อยหกครับเห็นไหมไม่หนึ่งร้อยเจ็ดนะอ่ามีคนนี้ครับผมที่สามารถทำหนึ่งร้อยเจ็ดได้นะครับผมอ่าจำหน้าไว้นะโอเคครับผมที่เหลือก็เป็นหนึ่งร้อยหกเนาะหนึ่งร้อยหกครับผมผมพยายามกดเช็คให้ดูสดๆเลยนะอันนี้ไม่น่าได้นะโอเคครับผมค่าพลังไส้ในนะครับผมอ่าเดี๋ยวผม boost อันนี้ด้วยเลยไส้ในครับผมความเร็วถือโอเคครับผมยิงแรงแล้วก็แข็งแกร่งมี balance เป็นเก้าสิบด้วยสามารถครองบอลได้ครับผมแล้วก็มีจบสกอร์ที่เก้าสิบสี่แล้วก็มีความโค้งเก้าสิบนะครับผมสำหรับสายนี้ต่อมานะครับผมถ้าใครสุ่มได้เทคนิคครับผมเป็น boost เป็นสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงแล้วก็จะแนะนำนะครับผมเดี๋ยวโค้ดออกก่อนเทคนิคนะครับผมผมมีให้เลือกอัพสองแบบนะครับผมถ้าหากใครชอบนะครับผมก็สามารถปรับได้เลยเทคนิคแน่นอนครับผมต้องเน้นการครองบอลค่าพลังก็จะตามนี้เลยการปรับก็เหมือนเดิมครับผมแปดสิบ สิบหกแล้วก็สี่ค่าการครองบอลเนี่ยจะอยู่ที่เก้าสิบเก้า เก้าสิบสี่แล้วก็เก้าสิบห้าค่าจ่ายบอลยังคงมีสีเหลืองเหมือนเดิมครับผมเจ็ดสิบแล้วก็เจ็ดสิบสามการจบสกอร์เป็นเก้าสิบสามแล้วก็ความโค้งเป็นเก้าสิบความเร็วก็ไม่ได้แย่ครับผมความเร็วก็เป็นเก้าสิบห้า เก้าสิบหกยิงแรงแข็งแกร่งกับ balance ก็มีเช่นกันนะครับผมแต่ถ้าใคร อยากนะครับผมจะได้ค่า dribbling หนึ่งร้อยเนี่ยก็สามารถปรับได้อยู่นะครับผมแต่ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะเล่นแบบนี้คุ้มสุดนะครับผมอ่ะแต่ถ้าใครอยากได้ผมก็ปรับได้นะอ่ะการปรับก็ผมลดรองเท้าให้เหลือสี่ เพิ่ม dribbling ครับผม มันจะเหลือหนึ่ง point ลง passing ครับ แค่นี้เลยครับผมปรับแค่นี้เลยค่าพลังก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกครับผมไม่หนึ่งร้อยเจ็ดนะ อ่าโอเคนะครับผมก็ถ้าหากใครนะครับผมชอบ คลิปแบบนี้นะครับผมฝากกด ไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแรงใจนะครับในการทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับผมก็จะพยายาม ทำคลิปนะครับผมให้ทันนะครับผมตัวที่ดองไว้เนี่ยมีเยอะเลยเพราะว่าผมหายไปหลายวันอ่ะก็เจอกันในคลิปหน้านะครับผมก็ฝากด้วยอย่าลืมเนาะกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมก็เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย